โอกาสในชีวิตแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน มีไม่เท่ากัน แต่หากวันหนึ่งคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต คุณพร้อมที่จะคว้าไว้หรือไม่
เป็นเด็กเกเรค่ะ งานที่บ้านก็ไม่ได้ค่อยทำค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่เราก็เปลี่ยนไปค่ะ จากที่เราไม่เคยตื่นเช้าเราก็ได้ตื่น เราไม่เคยทำงานแบบหนักเราก็ได้ทำ
เหมือนได้ฝึกการเป็นผู้ใหญ่ ได้ฝึกการอยู่คนเดียว ฝึกการอยู่ด้วยตนเอง ที่นี่สอนให้เราแก้ปัญหา เจอปัญหาไม่ให้เราหนี แต่ให้เรามุ่งหน้าสู้ สู้กับปัญหาที่เจอ
หลังจากที่ผมได้เข้ามาในโครงการนี้ครับ มันเปลี่ยนแปลงอะไรผมหลาย ๆ อย่างมากทำให้ผมเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีภาวะเป็นผู้นำมากขึ้น แล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ทำอะไรที่มีความหมายต่องานนั้นๆแล้วครับ มันก็จะเป็นความหมายต่อชีวิตเราครับ
โอกาสที่มาพร้อมความท้าทาย กับการเปิดรับสมัครนักเรียนเพื่อศึกษาต่อในระดับ ปวช ในโครงการสร้างผู้ประกอบการเกษตรแนวใหม่ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างมูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชน หรือ BCL และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ผู้สนใจสมัครต้องจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และอายุไม่เกิน 17 ปี สนใจติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 452 0499 หรือที่ Facebook มูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชนหรือ BCL หมดเขต 28 กุมภาพันธ์นี้ เส้นทางความฝันรอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ